สวัสดีค่ะ วันนี้อาจารย์ก็อยากจะมาคุยกันถึงเรื่องของ Virtual CFR นะคะ Virtual คืออะไร Virtual คือเสมือนจริงนะ CFR ย่อมาจากคำอยู่ 3 คำคือ C F แล้วก็ R C คืออะไร Conversation F ก็คือ Feedback R คือ Recognition นะทำไมเรื่องนี้ถึงอาจารย์จะนำมาเสนอในช่วงนี้นะ Virtual CFR เพราะว่าช่วงนี้ก็ตรงกับที่ท่าน Work from Home นะคะคืออาจารย์แนะนำว่าถ้าเป็นไปได้อย่าออกไปข้างนอกนะทำงานอยู่ที่บ้านนะนะเพื่อความปลอดภัยของท่านนะเพราะว่าก็คือช่วงนี้อยู่ในสถานการณ์ของโควิด -19 ที่นะขาขึ้นกำลังแรงมากนะนะดังนั้นทำงานที่บ้านจะปลอดภัยกว่า และสิ่งสำคัญของการทำงานที่บ้านอย่าลืมนะคะต้อง Virtual CFR ค่ะนะคำว่า Virtual CFR คืออะไรนะก็คือเริ่มต้นคือ C C คือต้องมีการพูดคุยกันนะมีการพูดคุยกัน การพูดคุยกันอาจารย์ไม่ได้บอกว่าเป็นการมอบหมายงานและการตามงาน เท่านั้นนะหลายคนนะแล้วก็อาจจะมานัดกับน้องผ่าน Microsoft Teams นะผ่านอาจจะเป็น Zoom WebEx นะ Google Meet อะไรก็แล้วแต่นะนะตามงานนะน้องต้องทำอย่างนู้นทำอย่างนี้ แล้วก็ถึงไหนแล้วไม่ใช่นะคำว่า C คืออะไร C อาจารย์มองไปที่ conversation แต่ให้เป็นเรื่องของการโค้ช นั่นก็คือหาเวลาอาจจะเป็นสัปดาห์ละครั้งก็ได้ คุยกับน้องว่าในการทำงานที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง ติดปัญหาอะไร นั่นคือการใช้การโค้ชการโค้ชเพื่อสร้างการ connect กันนะให้เกิดความรู้สึกว่าเออลูกพี่ห่วงใยเป็นลักษณะของ care management นะเป็นการสนทนาเพื่อเป้าหมายคือให้เกิด care management ก็คือให้น้องรู้ว่าเราห่วงใยเขานะ เราไม่ได้เน้นแค่เป้าหมายของงาน หรือการตามงานเท่านั้นนะ เรามีการโค้ชโค้ชคือการตั้งคำถาม ไม่ใช่ตั้งคำถามเพื่อจี้ แต่การตั้งคำถามลักษณะของการแคร์การห่วงใยแล้วก็นะรับรู้ปัญหานะแล้วเราก็ถามให้น้องค่อยๆคิด เราจะหาทางออกร่วมกันอย่างไรนะอันนี้คือเรื่องที่1นะก็คือ C นะดังนั้นเรื่องนี้ไม่จำเป็นต้องเจอแบบ face to face ได้นะคือผ่านทางนะอาจจะเป็นแอปพลิเคชันต่างๆ Zoom WebEx Microsoft Teams Google Meet อันนี้แล้วแต่ท่านค่ะนะแต่ขอแนะนำว่าอย่าใช้ไลน์คุยหรือโทรคุยนะหรือวิดีโอคอลคุยนั้นไม่ใช่นะคะควรจะต้องให้เห็นหน้าตากันค่ะมันจะได้รับรู้ความรู้สึกหน้าตาเขาเป็นยังไง เปิดกล้องเปิดไมค์ได้นะคุยกันได้ทำให้มันเหมือนเสมือนจริง เหมือนที่เรานั่งคุยกันในห้องอะนะเหมือนในนั่งคุยในห้องให้บรรยากาศเป็นแบบนั้นนะอันนี้คือ conversation ในลักษณะของการโค้ชนะอีกเรื่องหนึ่งคือ F คือ feedback feedback ก็คือการให้ข้อมูลป้อนกลับ นะก็คือในการทำงานท่านก็ต้องมีการให้ข้อมูลป้อนกลับนะว่าอะไรดีอะไรไม่ดีนะดีก็คือข้อดีคือจุดที่นะเขาทำได้และตรงกับที่เราคาดหวัง ข้อที่ต้องการปรับปรุงก็ต้องบอก นะต้องบอกนะในการบอกอาจจะใช้เป็น virtual feedback การพูดคุยกัน อันนี้สำคัญค่ะเปิดใจ การบอกไม่ใช่การตำหนินะไม่ใช่การตำหนิหรือการต่อว่าการบอกให้น้องปรับปรุงเขาจะได้รู้ตัวนะนะดังนั้นงานที่ส่งก็ต้องบอกมันก็ต้องไวด้วยนะก็คือ feedback ไม่ใช่ feedback รอผลประเมินผลอันนี้ไม่แนะนำนะอาจจะใช้คือ virtual feedback บอกน้องนะก็มีเทคนิคในการบอกการคุยกับเขาก่อนนะดีๆก่อนนะเช่นพี่ขอชื่นชมแล้วนะเราส่งงานได้ทันเวลา แต่สิ่งที่พี่อยากให้เราพัฒนาคืองานที่ส่งนะมันมีข้อผิดพลาดตรงตัวเลขอะไรก็ว่าไปนะอันนี้คือเรื่องของ virtual feedback อีกเรื่องหนึ่งคือ virtual recognition นะคำว่า recognition คืออะไร การทำให้คนเนี่ยรู้สึกมีตัวตนนะมีคุณค่า ง่ายสุดคือคำชมค่ะนะและเด็กสมัยใหม่ต้องการคำชมนะฮะคำชมคือพูดถึง recognition อาจารย์ไม่ได้พูดถึงแค่ตัวเงินนะคือเป็นความรู้สึกภายในจิตใจค่ะนะเราใช้ virtual ได้นี่นะก็คือใช้ virtual recognition การชมนะคือการพูดคำชมเนี่ยไม่ใช่ชมผ่านไลน์นะอาจารย์อยากจะให้เกิด two way นะเป็นแบบเป็น two way โดยใช้ virtual นะ virtual recognition คือคุยกันนะประชุมทีมนะอาจจะผ่านทาง Zoom เป็นทีม แล้วก็เราขอชื่นชม พี่ขอชื่นชมเลยนะว่าเราทำงานดีบอกไปเลยค่ะบอกว่าพี่ขอชื่นชม นะพี่ขอชมนะขอปรบมือให้เลยนะใช้ภาษาที่ฟังแล้วแบบสร้าง value ให้เขาอะนะไม่ใช่น้องจุดดีคือตรงนี้จุดต้องปรับปรุงคือตรงนี้ไม่ใช่อ่ะอันนี้ภาษามันปกติ มันต้องภาษาฟังแล้วแบบมีสร้าง value ภาษาที่สร้างความรู้สึกฮึกเหิมค่ะพี่ขอชื่นชมเรานะหรือนะโอ้โหสุดยอดเลยเราส่งงานมาตรงเนี้ยนะโอ้เยี่ยมมากเลยนะคือบอกไปเลยค่ะนะดังนั้นเรื่องของ recognition เราสามารถใช้ได้พร้อมกับ feedback ก็ได้นะหรือใช้แยกก็ได้นะดังนั้นอาจารย์ก็ฝากข้อคิด virtual CFR เอาไว้นะโดยเฉพาะช่วงนี้คือสถานการณ์โควิด -19 อาจารย์ก็เลยเน้นคือ virtual CFR ไม่ใช่ CFR ปกติแบบ face to face แต่ต้องเป็น virtual CFR ที่หลายคนอาจจะลืมคิดถึง เพราะอาจจะยุ่งกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นณปัจจุบันนี้นะแต่นะก็อยากให้ท่านตระหนักว่าถ้าเป็นไปได้อยากให้ใช้ virtual CFR เพื่อประคับประคองจิตใจซึ่งกันและกันนะแล้วที่สำคัญนะคะในการทำงาน work from home อยากให้ท่านสนุกไม่เครียด แล้วก็รู้สึกว่านะท่านได้ประสบการณ์อะไรใหม่ๆด้วยนะคะนะอาจารย์ก็ห่วงใยทุกท่านนะถ้าเป็นไปได้อย่าออกจากบ้านทำงานที่บ้านนะแต่ถ้าจะออกจากบ้านจริงๆ อย่าลืมนะคะก็คือนะต้องเป็น new normal เลยฮะ สวมหน้ากากนะอย่าถอดนะจริงๆคือ2ชั้นได้ยิ่งดีนะล้างมือบ่อยๆพกแอลกอฮอล์และที่สำคัญคือเว้นระยะห่างนะอย่าไปอยู่ใกล้ๆใครนะนะเว้นระยะห่าง social distancing ค่ะ